And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีวันพฤหัสบดีสีแสดนะครับผมวันนี้ปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ปกตินะครับตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้เป็นเวลาบ่ายโมงตรงเรามาเช็คข่าวกันนิดนึงนะครับเดี๋ยววันนี้มีข่าวสารอะไรวันนี้จะมีกิจกรรมอะไรนะครับรวมถึงแพ็คตำนานที่เหลืออยู่ผมจะมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับแพ็คตำนานที่อยู่เหลืออยู่นะฮะ Epic ที่เหลืออยู่เนี่ยจะมีโอกาสเป็นใครบ้างนะครับผมไปดูข่าวกันก่อนนะครับเรื่องแรกนะครับผมก็มีประกาศตั้งแต่เช้าแล้วล่ะเรื่องของ issue นะครับเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับทั้งแพลตฟอร์มคอนโซล พี ซี นะครับผมก็เจอกันหมดนะครับผมจริงๆไม่ได้มีอะไรมากเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าเกิดว่าใครกดเข้าไปดูในถ้าเป็น mobile นะถ้าเกิดใครกดไปดูใน My Ranking นะไปดู Ranking ในโหมด Rank ของตัวเองเนี่ยถ้าเกิดตัวเราอยู่ในหน้าสุดท้ายนะครับผมเราอาจจะเจอบั๊กนิดหน่อยนะครับบั๊กการแสดงผลหน่อยนะครับผมก็ไม่เป็นไร อันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีใครสังเกตด้วยซ้ำนะครับผมเนาะแต่เขาก็ประกาศมานะครับนี่เป็นเรื่องที่ดีนะปัญหาเล็กๆน้อยๆบั๊กนิดหน่อยๆเขาก็ประกาศให้ให้ให้รับทราบกันเสมอนะครับอีกเรื่องหนึ่งครับผมอันนี้เรื่องสำคัญเลยนะที่ผมทำคลิปบอกไปเมื่อวานนี้นะครับเกี่ยวกับรางวัลแลบที่ยี่สิบนะครับรางวัล Daily Game รางวัลยิงจุดโทษนะครับถ้าเกิดใครยิงจุดโทษไปถึงแลบที่ยี่สิบปกติเราจะได้เอ่อตัวชาร์จดิวสีชมพูเพื่อเปิดตำนานฟรี Epic ลุ้นลุ้นเปิด Epic ใบที่ห้าใช่ปะเออแต่ทีนี้เนี่ยมันเปิดไม่ได้นะครับวันนี้เอ่อเมื่อวานเนี้ยเขามีเมื่อไม่ใช่เมื่อวานวันก่อนเขาประกาศไว้แล้วว่าเออจะแก้ไขบั๊กนี้ใช่ปะวันนี้มีประกาศเพิ่มเติมนะครับว่าใครที่เจอปัญหานี้นะครับเขาได้ทำการแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือคุณเข้าเกมไปคุณก็สามารถกดเปิดได้เลยสำหรับตัว Chance Deal ใบที่ห้านะครับลุ้นมาราโดน่าคอสตาคูต้าโรนัลโดนั่นแหละนะใครที่บั๊กแบบกดรับแล้วหายไปวันนี้เข้าเกมไปลองดูในกล่องจดหมายนะครับผมอาจจะกลับมาให้เปิดนะครับอ่ะสำหรับรางวัลชดเชยนะครับใครที่เจอปัญหานี้นะครับผมชดเชยโคตรเยอะนะครับผมเอาไปกินขนมได้ทุกคนเลยนะครับ หนึ่งหมื่น จี พี หนึ่งหมื่น G <laughs> ไม่ใช่หนึ่งหมื่นทองไม่ใช่หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น จี พี ครับเอาไปเลยนะไม่งกครับเอาไปเลยเอาไปให้หมดนี่เลยนะครับผมเอาไปสร้างบ้านได้เลยนะ <laughs> เฉพาะคนที่เจอปัญหานี้นะแต่ไม่รู้ว่าจะบั๊กได้ทุกคนหรือเปล่านะครับอ่ะเอาไปฮะไม่ว่ากันไปครับดีกว่าไม่ได้นะเก็บกันไปครับเก็บหอมรอมริบเดี๋ยวก็เยอะเองครับผมเดี๋ยวก็หนึ่งล้านเองครับรีรีรีนักเตะทีนึงก็กี่แสนแล้ววะอ่ะอันนี้คือข่าวประกาศนะครับส่วนอีเวนต์นะครับผมอ่าบูล็อกก็ยังอยู่นะครับโยอิชิอิซังิก็ยังอยู่นะครับผมอินสกี้นะแพ็กอินสกี้ก็ยังอยู่นะครับผมเอ่อแพ็กตำนานก็ยังอยู่นะโรนัลดินโญ่นะครับผมเอ่อก็อีเวนต์ก็จะเป็น co-op กลับมานะครับแล้วก็แคมเปญ season ห้าปกติมันจะมีอัปเดตตรงนี้นะเนี่ยวันที่สี่นะครับเขาก็จะเปยบอกนะครับว่าตำนานตัวต่อไปเนี่ยจะมีใครนะปกติผมก็จะมาดูในนี้นะครับว่ามีเปยอีกหรือเปล่านะครับอย่างรอบนี้เนี่ยบาติสตูต้าพอสโคแล้วก็ฟันเดอร์ฟาสเนาะก็บาติสไปแล้วพอสโคไปแล้วฟันเดอร์ฟาสไปยังจำไม่ได้แล้วยังไม่มีเปยตัวเพิ่มเติมนะครับผมอืมถ้าดูจากกิจกรรมตรงนี้ยังไม่มีอะไรพิเศษมากนักนะครับผมไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้แล้วนะครับถ้าเป็นอีเวนต์เนี่ยก็รอเกมเปิดอีกทีนึงนะครับก็คงจะได้เห็นกันนะครับส่วนแพ็คถ้าเป็นแพ็คการ์ดเขียวนะครับ Player of the Week นะครับพี่โคเขาเปยตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับสามคนนี้นะฮะก็เป็น นี่คนแรกนะครับผมโรดิโกโกเอสนะครับผมเอ่อเซอร์คิโอรามอสแล้วก็ลูเบน ลุยส์ดีอาร์ตนะครับสามคนนี้นะภาพเงาเป๊ะๆเลยนะครับการ์ดเขียวก็รอดูกันนะครับว่าคนไหน boost บ้างไม่ดูไม่ boost บ้างอันนี้เปยแน่ๆสามคนส่วนที่เหลืออีกแปดคนก็รอลุ้นกันตอนเกมเปิดนะครับอ่ะต่อจากนี้ไปผมก็จะมาลองพาทุกคนดูนะครับว่าแพ็คตำนานที่ผ่านมากับแพ็คตำนานที่มันอาจจะมาในแพ็ควันจันทร์ต่อไปเนี่ยมีเหลือใครบ้างนะครับเดี๋ยวมาไล่ดูกันครับผมขอย้อนไปสักประมาณแพ็คเบคแฮมแล้วกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นอะไรนะ English League Midfielder ใช่ปะอันนี้แพ็ควนนะครับแพ็คเบคแฮมวนนะครับผมแพ็คนี้เนี่ยมาวันที่สิบเอ็ดมีนาคมนะวันจันทร์ที่สิบเอ็ดมีนาคมนะครับเราไล่กันดูนะอันนี้เป็นกองกลางพรีเมียร์ลีกนะครับจันทร์ที่สิบเอ็ดมีนาคมนะฮะต่อมานะครับก็จะเป็นจันทร์ที่สิบแปดมีนาคมนะครับก็จะเป็น Epic National Attackers นะครับก็มีพอสโคนะครับบาติสตูต้าและก็ฟานเดอร์ฟานเออมาไปแล้วนี่หว่าตามที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับอันนี้คือวันจันทร์นู้นนะครับเป็นแพ็ค National Attackers นะครับผมเป็นตัวรุกนะครับต่อมานะครับก็เป็นวันจันทร์ที่แล้วนะครับผมโรเบโตคาร์ลอสนะครับผมก็ Spanish League Guardians นะครับแนวรับของ Spanish League นะครับก็คือลีกสเปนนะครับผมก็มีโรเบโตคาร์ลอสอัลเบิร์ตเฟเรและชาบี้อลองโซนะครับล่าสุดอ่ะมันมามันมาพร้อมกับแพ็คอาร์เซนอลนะครับ Big Time ของอาร์เซนอลนะครับและวันจันทร์ล่าสุดนะครับวันจันทร์ที่ผ่านมาแล้วก็ยังเป็นแพ็คปัจจุบันนี้นะครับผม Epic Italian League Attackers นะครับผมวนดูนะพรีเมียร์ลีกนะครับผมกองกลางพรีเมียร์ลีกทีมชาติไม่นับถือว่าทีมชาติเป็นการคั่นไปนะครับแนวรับลาลิก้านะครับอาร์เซนอลไม่นับนะแล้วก็อิตาลีแนวรุกอิตาลีนะครับอังกฤษสเปนอิตาลีมันก็จะมีอยู่สามลีกนี่เนาะทีนี้มันก็จะวนกลับมาอังกฤษหรือเปล่าครับผมวันจันทร์หน้านะแล้วตำนานที่เหลืออยู่ที่ยังไม่ได้ออกมามีใครบ้างเดี๋ยวไปไปดูกันครับความเป็นไปได้นะครับในการวนมาลีกอังกฤษอีกทีหนึ่งก็มีโอกาสสูงนะครับผมเมื่อกี้นี่อังกฤษสเปนอิตาลีใช่ปะแล้วอังกฤษเนี่ยมันจะเป็นกองกลางมันจะเป็น Guardian นะแนวรับนะฮะหรือว่ามิดฟิลด์หรือว่า attackers ล่ะครับหรืออาจจะเป็นแพ็ค European League อะไรเงี้ยนะมันก็จะวนอันนี้คือเราแบบดูกันขำๆแล้วกันนะครับอย่าใช้คำว่าคาดการเลยผมอาจจะไม่ใช่สายนั้นแต่ดูให้ดูให้รู้นะครับว่าเหลือตัวไหนบ้างนะครับถ้าเป็น attackers เนี่ยมันจะเหลือแค่โอเว่นคนเดียวใช่ปะแต่ถ้าเป็น midfielder เนี่ยมันก็จะเหลือสามตัวนะครับผมมีสตีเวนเจอราร์ดไบอัลล็อบสันแล้วก็โทมัสโลซิกกี้นะครับก็เป็นไปได้สูงนะครับถ้าเป็นถ้าเป็น English League นะมันจะเป็น Guardian หรอ Guardian มันก็จะเป็นแนวรับถูกปะมันก็จะมีเทนอาโนอีกด้วยแต่อาโนเนี่ยผมว่าพิเศษนิดนึงนักเตะคนอื่นนะเขาจะเป็นนักเตะในตำนานที่แบบว่าแขวนสตั๊ดไปแล้วแต่อาโนผมว่าอาจจะมาในรูปแบบของพิเศษอื่นกิจกรรมอื่นสักอย่างหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งใน partner เหมือนกันใช่ป่ะอ่าถ้าเป็น Guardian นะครับก็อาจจะเป็นโทนี่อดัมไหมมาเตสเกอร์ไหมซีแมนไหมเออของอาร์เซนอลไปเลยหรือเปล่าสามตัวนี้ก็เป็นไปได้นะครับอาจจะเป็นแนวรับของ English League ก็ได้ถ้าเป็นแนวรับก็คงเป็นสามตัวนี้นะซีแมนอาร์เซนอลอาร์เซนอลจ๋าเลยโทนี่อดัมแล้วก็มาเตสเกอร์นะครับจันน่านะครับแต่ถ้าเป็น midfielder นะครับก็มีโอกาสสามตัวนี้หมดเลยเจอลาดล็อบสันโทลิกเอ่อโลซิกี้ถ้าเป็น Attackers Attackers ก็มีโอเว่นนะเจอลาดอาจจะเป็นโลซิกี้คนหนึ่งนะครับถ้าเป็น Attackers เนี่ย เอ เอ็ม เอฟ ถือว่าเป็น Attackers เหมือนกันนะครับก็มีเหลือแค่นี้นะเว้นแต่พี่โคแกจะยัดตัวตำนานเพิ่มเติมเข้ามาใน patch ใหม่นี้นะครับผมก่อนที่จะมีแพ็คนี้ออกมานะครับหรือจะมีขั้น ของแพ็คทีมชาติอีกรอบหรือเปล่านะฮะก็จะมีโรธามาเทอุสเนาะกับสตีเวนเจอร์ราร์ดใช่ปะอ่ะเป็นไปได้หรือเปล่านะอันนี้คือเป็นร่างที่ยังไม่ออกมานะครับผมก็ลองช่วยกันวิเคราะห์ดูแล้วกันนะครับไม่มีใครรู้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมก็มีการคาดการณ์กันต่างๆนานานะครับแต่ถ้าไม่ได้แบบเกมพลิกอะไม่ได้วนมาเป็นแพ็ค English League นะครับบาเยิร์นมิวนิกเหรอมันก็จะเป็นพวก European Attacker European Guardian อะไรพวกนี้คือรวมสโมสรในในยุโรปนะครับไม่ได้เป็นลีกอะอันนั้นก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับมาดูกันนะฮะถ้าบาเยิร์นเนี่ยเหลือห้าตัวนะปาโลซาจิโอโรธามาติอุสล่างนี้เบคเคนบาวเอออันนี้เป็นค่าพลังสมมุตินะครับทุกคนไม่ใช่ค่าพลังจริงนะลิซ่าลาซูนะครับฟานเบเดนนะครับฟานเบเทนนะครับแล้วก็เจลีกก็มีเหมือนกันอย่าประมาทเจลีกนะเจลีกก็ไม่ใช่อย่าประมาทเจลีกนะครับทุกคนเออเจลีกก็มีเหลืออยู่เห็นไหมนี่นี่นี่ตามนี้นะครับผมเออลองดูกันนะฮะหรือถ้าเป็น Spanish League อีกเหรอแพ็ควันที่แล้วจันทร์ที่แล้วก็ยังเป็นโรเบโตคาร์ลอสอยู่ Spanish League อยู่มันต้องน่าน่าจะต้องเป็นอังกฤษก่อนใช่ป่ะถ้าเป็น Spanish League ก็จะเป็นหลุยส์ฟิโก้ไคเวิร์ดซาวิโอลาเวสลีย์ชไนเดอร์เปเลตินะครับหรือถ้าเป็นอิตาเลียนลีกก็จะมีเน็ตเวดเนสตาล่างลาซิโอนะครับมาซิโมออตโดนะครับตัวใหม่ตำนานใหม่นะครับอีวานโคโดบานะครับแล้วก็ซูโรซีซ่านะครับประตูนะก็ลองดูกันแล้วกันแต่โอกาสที่จะเป็น English League เนี่ยมากกว่านะครับถ้าวนตาม loop นี้นะครับถ้าไม่มีทีมชาติมาคั่นนะครับผมก็รอติดตามแล้วกันนะครับเดี๋ยวเกมเปิดเนี่ยแอป Database มันอัปเดตแล้วก็จะได้รู้กันนะครับว่าตัวการ์ดไฮไลท์วันจันทร์เป็นการ์ดไฮไลท์จากลีกไหนจากทีมไหนนะครับแล้วก็จะเดาง่ายขึ้นว่า Epic ที่จะมาวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับผมเป็นแพ็คไหนนั่นเองครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเกมเปิดเราก็มาลุ้นการ์ดเขียวมาเปิดการ์ดเขียวนะฮะก็เล่นการ์ด Player of the Week ไปก่อนนะฮะไม่แน่นะวันพฤหัสแบบนี้อาจจะมี Epic มาของญี่ปุ่นเจลีกมาคั่นด้วยก็ได้นะครับผมใครจะไปรู้ใช่ปะเอออาจจะมีเซอร์ไพรส์ Showtime มาก็ได้นะครับผมใครจะไปรู้ใช่ปะอันนี้คือเราก็มาดูกันแบบขำๆนะครับไม่ใช่เป็นข้อมูลที่มีใครรู้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ว่าเผื่อใจเผื่อเก็บทองไว้ไงเป็นแนวทางในการเก็บทองแบบใครเล็งตัวไหนแพ็คไหนอยู่นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ